ใหญ่กว่านั้นคือ โมซาลาห์ในยุคของตอนนี้คือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด โมซาลาห์ถ้าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย ตำแหน่งรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบห้า จะต้องเป็นของเขา สิ่งที่ชัดเจนคือเชื่อกันว่านะครับ นักข่าวเนี่ยที่เขียนนะครับว่าฟอร์มการเล่นของโมในปัจจุบันเนี่ยสามารถสร้างความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูลได้ เอลลิงฮาลันนะครับได้ยิงประตูไปถึง ห้าสิบสอง ประตูเนี่ย พา แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้า สาม แชมป์ แต่ตอนนี้นะครับจำนวนประตูของโมซาลาห์เนี่ยนะครับสามารถไปอยู่ในจุดนั้นได้ถ้าโมทำได้ตำแหน่งรางวัลบัลลงดอร์ก็น่าจะเป็นของเขาได้ไม่ยากโมซาลาห์ในตอนนี้นะครับถ้าเกิดเขาทำเนี่ยนะครับเล่น สี่สิบเก้า นัดสมมตินะหรือเล่นมากกว่านี้และยิงประตูมากกว่านี้นั่นก็หมายความว่าเขาจะกลายเป็นคนที่มีโอกาสคว้ารางวัล